ข้อดีของการเลี้ยงหมาขนสั้น เชื่อไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเลือกจะเลี้ยงน้องหมาสักตัว อันดับแรกจะดูก็คือขนเลยครับ เพราะขนเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่มันเกี่ยวกับความวุ่นวายของการที่จะเลี้ยงน้องหมาเลยล่ะ เพราะว่าน้องหมาขนยาวอาจจะนุ่มฟู แต่ก็อาจจะต้องเจอกับปัญหาที่ขนพันกันขนร่วงเต็มบ้าน หรือเวลาไปอาบน้ำทีก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงใช่ไหมแถมบางทีก็ต้องตัดขนทุกเดือนอีก พูดมาขนาดนี้ใช่ครับ คลิปนี้ผมจะเข้าข้างน้องหมาขนสั้น หลายๆ คนคงจะลังเลแล้วก็คิดว่าน้องหมาขนยาวเนี่ยน่ารักกว่า นุ่มฟูกว่า แต่ผมจะพามาดูข้อดีของการเลี้ยงหมาขนสั้นกันนะครับ อันดับแรกเลยครับ น้องหมาขนสั้นเนี่ยดูแลง่ายกว่าเห็น ทั้งอาบน้ำไวเช็ดตัวแห้งเร็วไม่ต้องไดร์ขนเป่านานเป็นชั่วโมงไม่ต้องแปรงขนทุกวันเหมือนน้องหมาขนยาว บางตัวขี้เล่น เลอะดินเลอะโคลนปุ๊บ โอ้โห จับล้างน้ำอาบน้ำจบครับ ไม่งอแง ไม่ต้องตัดปมขนอะไรให้วุ่นวาย ข้อดีข้อที่ 2 เลย เช็คสุขภาพก็ง่าย ข้อนี้แอบมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะน้องหมาขนสั้นเนี่ยสามารถสังเกตอาการได้ง่ายกว่าขนยาว พวกเห็บหมัดจะเห็นได้ชัดกว่า รวมไปถึงผื่นแดงเป็นตุ่มก้อนเนื้อใต้ผิวหนังก็สามารถเช็คได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย เวลาเกาก็ไม่ต้องแหวกขนหาให้เมื่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ เพราะว่าหลายโรคเนี่ยถ้าเจอไวก็รักษาไวเนาะ น้องหมาขนสั้นช่วยให้เจ้าของจับสังเกตอาการได้เร็วขึ้นจริงๆนะ ข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของการ grooming น้องหมาบางตัวไม่ชอบอาบน้ำเลย เพราะว่าไม่ชอบเป่าขนนานๆ หรือว่าต้องโดนหวีแรงๆ แต่น้องหมาขนสั้นเข้า grooming ที นั่งชิลเหมือนมาสปาเลยทุกคน ที่ร้านพี่ควินเองก็เวลาเจอน้องหมาขนสั้นเนี่ยเราก็จะใช้เวลา grooming เร็วกว่าน้องหมาขนยาวแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ข้อดีข้อที่ 4 ก็คือน้องหมาขนสั้นเหมาะกับประเทศไทยสุดๆ เพราะประเทศไทยเนี่ยอากาศร้อนจนคนอยากตัดผม skinhead เลยใช่ไหมน้องหมาขนสั้นจึงเหมาะกับบ้านเมืองร้อน เพราะระบายอากาศได้ดีไม่อับไม่อึดอัด โอกาสเสี่ยงเป็นโรคผิวหนังก็น้อยกว่าด้วยนะครับ ข้อดีข้อที่ 5 นะครับ ก็คือน้องหมาขนสั้นเนี่ยเหมาะกับมือใหม่แล้วก็คนที่ไม่ค่อยมีเวลา สำหรับใครที่เพิ่งอยากจะเริ่มเลี้ยงน้องหมาหรือว่ามีเวลาจำกัด น้องหมาขนสั้นเป็นเพื่อนที่ดูแลง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องหวีขนทุกวัน ไม่ต้องกังวลว่าขนจะพันกัน ดูแลตามรอบ grooming ได้ปกติเลย ก็สามารถอยู่ได้สบายเลยครับ เลี้ยงน้องหมาขนสั้นเนี่ยอาจจะไม่ฟูฟ่องเท่าน้องหมาขนยาวแต่สบายตัวกว่าเยอะนะ ทั้งเรื่องการอาบน้ำตัดขนเช็คสุขภาพดูแลง่ายประหยัดเวลาแถมยังเหมาะกับอากาศประเทศไทยสุดๆ ใครเลี้ยงน้องหมาขนสั้นอยู่แล้วก็คอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆที่อยากเลี้ยงได้เลยนะครับ แต่สุดท้ายไม่ว่าจะเลือกน้องหมาขนยาวหรือขนสั้นสุขภาพและการ grooming ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะ อย่าลืมพามาให้ร้านพี่ควินช่วยดูแลนะครับ